ครั้งแรกครับ ก็เห็นทั้งแบรนด์ทั้งมาออกบูธวันนี้
อร่อยไหมคะคุณพี่
ผมว่า เหมาะกับหนุ่มสาวออฟฟิศมากเลยนะครับ
ใช่ไหม
อ่าครับ อันนี้เหมาะมากครับ เหมาะกับหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับ
โกโก้ก็เข้มข้นดี
หอมค่ะ
อร่อยถ้าไม่หวานมากกลมกล่อม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขม
ใช่ไหม
ก็เข้มข้น
ใช่ไหม
แล้วก็ละลายง่ายค่ะ
จิบแรกไม่ใช่ยกซดนี้เนาะ จิบเบาๆอะไรเงี้ยแค่จิบแรกก็ ผมว่ามันโอเคมากแล้วอะคือคือมันกล่อมมาก
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากอะไรเงี้ยคือกลมกล่อมมันมันไม่มีอะไรโดดขึ้นมาเนาะก็แล้วก็ไม่มีไม่มีกลิ่นสมุนไพรเออกลิ่นสมุนไพรกลิ่นอะไรที่มันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยอะไรเงี้ย
อืม รสชาติเนี่ยให้คะแนนเต็ม
ใช่ให้คะแนนเต็ม
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยช่วยดูแลสุขภาพด้วยคุณพี่คิดว่าไงคะ
มันหายากเนาะ
อืม
มันหายากกับกาแฟที่แบบเฮ้ยดื่มกาแฟดื่มโกโก้อะไรดูแลสุขภาพได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมคิดว่า มัน มันมีส่วนน้อยมันอาจจะมีแหละแต่ว่าผมว่าเบรโซมันมีมันมีอะไรจุดเด่นที่มันที่มันเป็นส่วนผสมมันมีความน่าสนใจอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยคืออยากจะให้ทุกคนได้ดื่มอะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยการดื่มกาแฟเฮ้ยลดน้ำหนักหรือเปล่าเฮ้ยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอดข้าวหิวเฮ้ยมันไม่ใช่เฮ้ยมันไปกดสมองฉันแล้ว ฉันกินอะไรไม่ได้เลยอย่างงี้ไม่ใช่ คุณสังเกตตัวเองคุณดื่มเบรโซไปแล้วก็ปริมาณการทานอาหารคุณจะน้อยลงโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ฝากอะไรเลยค่ะฝากเลยค่ะฝากค่ะ
ฝากทุกคนนะครับที่กำลังดูคลิปอยู่นะฮะจะบอกว่ากาแฟเบโซเป็นกาแฟน้องใหม่ที่ต้องบอกว่ามาแรงคือผมอยากให้ลองอ่ะคือพูดทุกคนก็พูดนั่นแหละพูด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 คืออยากให้ลองอยากให้ลองแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ลองเอง